สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามค่ำนะครับเด้อมื้อนี้ อยู่โกดังทิ้งมาเฮากะบ่มีงานมีการนะครับ มื้อนี้ก็ได้ รถแห่มาจูน เอาหนังมาฉายนะครับทดสอบเพิ่นนี่ครับหนังเฮาก็มีแล้วครับเด้ออุบลสายัณต์ซาวด์1997นะครับ นี่ครับเพิ่นเอามาทดสอบเบิ่งเพิ่นสิไปฉายวันที่14นะครับเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาครับก็เลยเอามาทดสอบ ก่อนออกการออกงาน หนังก็ต้องทดสอบเสียงกันนะครับทดสอบระบบเสียง ก่อนออกงานออกการนะครับเบิ่งเช็คของมึงว่ามันครบบ่ นะครับจอหนังจอหน่อยออกความกันได้ตั้งแต่ วันที่14นะครับเดือนนี้แล้วครับ นี่ครับฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายซาวภาพยนตร์นะครับนี่ จอเล็กเด้อครับเด้อจอใหญ่ก็อยู่ขั้นนึงนะครับ ตอนนี้รถ แห่กะ บ่แม่นรถแห่นะ <laughs> โอ้ยบอกผิดครับ อันนี้คือรถ เวทีเครื่องเสียงครับนี่ครับมินิ ครับผม นี่จิบๆของอุบลสายัณต์ซาวด์ก็มีแบบเป็นรถออกเลยแบบกลางปึ๊บออกมาเป็น เวทีระบบเครื่องเสียงอยู่หันฮะ บ่ต้องใส่สมาชิกหลายคนตั้ง ใส่คนสองคนนี่แหละครับไป บ่ยากครับผม แล้วก็มื้อนี้เจ้าภาพก็มาจ้างหมอรำนำอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์มาคือกันครับมื้อนี้ครับ แล้วก็ทีมงานรถแห่ เปียกสาวเพิ่น มาใช้บริการในการจูนระบบเสียงให้ นะครับเพิ่นเชื่อมั่นฝีมืออาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ก็ได้ให้มาจูนให้ครับผม บ่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงทางใดก็ ทางอื่นก็มีครับหลายครับมาให้อาจารย์สายัณต์เพิ่น จูนระบบเสียงให้ เชื่อมั่นในฝีมือครับเดี๋ยวแต่ผู้มักนะครับเด้อ แต่บ่ได้มักแบรนด์สายัณต์ซาวด์ มักการจูนระบบเสียงของอาจารย์สายัณต์ก็ มาให้เพิ่นจูนให้ได้ครับ เพิ่นก็จูนให้ฟรีนะครับแล้วก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับมีค่าเนื้อค่าน้ำนี่ละเพิ่น ก็โอเคครับผมนี่ มื้อนี้ รถเวทีเครื่องเสียงเรานะครับมินิจิ๊บๆนะครับนี่ เอามา ซ่อมแซมนะครับออกงาน มาแล้วก็มาเบิ่งว่าหม่องนั้นมันซ่อมแซม มันหักพังก็เอามาซ่อมครับนี่ครับไปเบิ่งไกลๆครับ ตู้เบียดขังละ4ใบพุ่นเด้อครับ นี่ครับเป็นรถเวที ไปหอดเนี่ยกลางปั๊บเลยตู้ ทำเป็นตู้นะครับตู้เบียด เหมือนเนี่ยจังหน่อยแล้วครับเด้อมัน4ดอกนะครับเด้อ แต่ว่ามันเป็นตู้ละ2ดอกใส่2ตัวกับ4ดอกนะครับเนาะ เป็นเทอร์โบคูครับแหมอันนี้เจอข้างละ1ใบนี่นะครับ นี่ครับรูปร่างลักษณะก็เป็นแบบนี้ครับ พวกนี้ จิ๊บ อุบลสายอินซาว ไปโคกกลางมานี่ครับ หน้าฝนก็เด่นสบายนะครับเด่นกลางเว้นก็สบายเลยบ่ต้องมุงหลังคาเพราะว่ามีหลังคาอยู่แล้วนะครับเนาะ ฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายอินซาว1997ครับผม มื้อนี้ก็มีเจ้าภาพมาจ้างระบบเครื่องเสียงเฮานำกำลังคุย ปรึกษาหารือวันนี้ก็ทดสอบ จะใช้หนังเช่นเก่าเช่นเคย ใช้หนังทดสอบ ครับ ยามว่างยามหยังกะ บางทีก็หาแนวเฮ็ดให้ทีมงานพุ่นน่ะทีมงานบ่อยู่ซื่อๆเด้อพุ่นน่ะงานบ่มีก็พุ่นทำความสะอาด
สวัสดีครับ
ทำความสะอาด นี่พุ่นน่ะกวาดเผาขยะ วันนี้ก็สิฉายหนังให้ทีมงาน คอนวอยเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่าบ่มีงานเอา ถือเอาการเอาเครื่องเสียงเอา เครื่องฉายมาทดสอบเนาะครับเนาะ นี่ครับ กำลังรับการรับงาน ขอบคุณหลายๆสำหรับเจ้าภาพ เจ้าศรัทธานะครับเอิ้นใส่เอิ้นหาอุบลสายซาว1997เฮาเลยครับ นี่ครับอาจารย์สายัณมื้อนี้ทั้งสิจูนระบบหนังจูนระบบรถแห่นะครับนี่เจ้าภาพมาจ้างหนัง โอ้มาจ้างหมอลำ เครื่องเสียงนำครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ